และนี่คืออีกหนึ่งไมโครโฟนคุณภาพครับจาก Streamplify Microphone ครับซึ่งมีให้เลือกทั้ง Tripod และ Arm Mount นั่นเองครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมารีวิวนะไมโครโฟนอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นยี่ห้อน้องใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่ามันออกมาเนี่ยในราคาที่มันไม่แพงนะ และจับต้องได้โดยราคาเริ่มต้นนั้นอยู่แค่เพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ครับ ทางซ้ายมือเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นไมค์เหมือนกัน แต่มาพร้อมกับขาตั้งที่เป็น tripod นะครับ ก็คือจะเป็นขาตั้ง สาม ขาว่ากันเถอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับจะเป็นไมค์เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเป็น Streamplify Mic Arm นั่นเอง ก็คือจะมี Arm Mount เข้ามาก็คือเป็นขายึดอย่างเงี้ย เห็นไหมราคาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนว่าสเปคของมันจะเป็นยังไงนะครับ Sampling Rate ครับ สูงนะ สิบหก บิตนะครับ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ครับ Frequency Response ครับ สามารถรองรับย่านเสียงนะครับ หรือว่าความถี่เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ไปจนถึง สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ครับ แล้วก็มีความคมชัดมากกว่าไมค์ทั่วไปนะ มีความแตกต่างแต่อย่างไรก็ตามแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบไปด้วยนะครับว่าตกลงเสียงนั้นมันดีกว่าหรือมันแย่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไมค์นะสเปคโหดแค่ไหนอะไรแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรารู้กันเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเสียงที่ออกมาว่ามันจะเพราะหรือไม่เพราะนั่นเองนะครับไมค์ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันติดตั้งง่ายนะไป plug and play นะครับไม่ต้องพึ่งซอฟต์แวร์เลยคือเอามาปุ๊บเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ใช้ได้ทันที และใช้ได้กับทุกกรณีที่มีพอร์ต ยู เอส บี มันเป็น พี ซี แล็ปท็อป พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox ทุกอย่างได้หมดนะครับขาตั้งแบบพับได้คือขาตั้งตรงเนี้ยเป็นแบบพับได้นะครับนี่แต่ทนทานสูงนะแล้วปรับความสูงได้ง่ายด้วยคือมันสามารถปรับสูงต่ำได้แล้วก็พับได้ด้วยนะครับถือว่าจะเป็น arm mount ก็จริงครับดูเก้งก้างก็จริงแต่ว่ามันดูเท่นึกออกปะเป็นไมค์เหมือนเหมือนที่ผมใช้อะแต่ว่าอันนี้สามารถปรับความสูงได้ด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูกันนะครับบนไมค์ก็จะมีปุ่ม knob ครับหมุนปรับ gain sensitivity ครับเป็นปุ่ม knob ก็คือจะเป็นตัวหมุนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มลดเสียง gain เสียงลดเสียงเบาเสียงเพิ่มได้แล้วก็จะเป็นฟังก์ชันที่แบบปรับโหมดเสียงได้ด้วยนะครับถ้ากดค้างเนี่ยจะมีไฟกระพริบสีเขียวเนี่ยจะเข้าสู่โหมด one way ซึ่งจะตัดเสียงรอบข้างออกนะครับต้องพูดจ่อไมค์เหมาะสำหรับการบันทึกเสียง ร้องเพลงก็คือแบบโหมด cardioid อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็กดค้างอีกรอบเนี่ยไฟกระพริบสีฟ้านะครับจะไปเข้าสู่โหมดพอดแคสต์ซึ่งเป็นโหมดปกติของไมค์ครับเสียงรอบข้างจะเข้าปกตินั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยากให้แบบเสียงอันอื่นไม่เข้าเลยนะเป็น one way เลยนะพูดจ่อไมค์นะให้ไฟกระพริบเป็นสีเขียวครับแต่ถ้าต้องการกดค้างให้ไฟกระพริบเป็นสีฟ้าเนี่ยจะเข้าสู่โหมดพอดแคสต์เนี่ยซึ่งเป็นโหมดปกติเนี่ยเสียงรอบข้างอาจจะเข้าได้นะครับถ้ากดสั้นๆหนึ่งครั้งครับมันจะเป็นการ mute ไมค์ครับไฟจะกระพริบกระพริบเป็นสีแดงนะครับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีไมโครโฟนครับขาตั้งยึดจับไมค์ครับเนาะแล้วก็วัสดุที่เป็น tripod นั่นเองนะครับแล้วก็ pop pop filter แถมมาเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ shock mount แถมมาเหมือนกันนะ pop filter shock mount อะไรอย่างเงี้ยนะครับแถมมาเหมือนกันป๊อปก็คือการเสียงป๊อป อ่า shock mount เนี่ยคือเอาไว้กันไมค์สั่นแถมมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูด้วยเองนะครับสาย ยู เอส บี เนี่ยให้มาสองแบบนะครับก็คือ Type C to Type C แล้วก็ Type C to Type A นั่นเองนะครับโอเคไหมพิเศษเนี่ยเรามีแจกรางวัลด้วยสำหรับตัวไมค์ตัวนี้ครับ Streamplify ไมโครโฟนตัวไตของสำหรับผู้โชคดีจะโดนหนึ่งรางวัลครับมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเดี๋ยวผมมีแจกด้วยนั่นเองนะครับแต่ครั้งนี้นั้นเนี่ยแล้วเรามาแกะกันดูแล้วกันว่าเอ๊ะตัวนี้มันเป็นยังไงฮะเขาบอกเลยว่ามันเป็นยี่ห้อใหม่อะ Streamplify ผมก็ไม่เคยได้ยินนะนำเข้าโดย เอ อาร์ ซี ถ้านำเข้าโดย เอ อาร์ ซี เนี่ยอันนี้น่าจะเชื่อถือได้นะครับเป็นไมโครโฟนนะ เอ็ม ไอ ซี คือไมค์นะครับเป็นไมโครโฟนนะครับ include เนี่ยเขาจะบอกเลยว่า include tripod ครับก็คือนี่จะเป็นสามขาอย่างนี้นะครับ tripod สามขาตรงนี้ design in เยอรมนีว้าวนะครับนี่มาจากเยอรมันเหรอเดี๋ยวนี้มีเว็บไซต์นะครับ streamplify dot com ครับจอยได้นะครับมี อาร์ จี บี ด้วยมี Audio Mode ครับแล้วก็เป็นระบบเสียงที่เป็น Cardioid Cardioid ก็คือรับเสียงทางเดียวนั่นเองนะครับ Audio Out ก็มีนะ สามจุดห้า มอมอ ที่ไมค์จะมี Audio Jack Out ออกเป็น สามจุดห้า Jack นั่นเองนะครับมีปุ่ม Mute Function ครับเนาะแล้วก็ Lighting Effect เนี่ยจะเป็นทั้งหมดแปดโหมดแล้วก็มีสองโหมดที่เป็นไฟ อาร์ จี บี นั่นเองครับอ่ะไมค์รูปร่างสวยงามนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่คือไมค์อย่างนี้เฮ้ยกล่องสวยดีนะนะครับดีไซน์เยอรมันนะของนอกเนี่ยอ่ะแกะมาเอ้ยดูทรงก็น่าจะดีแต่ตรงนี้นั้นเนี่ยเราต้องไปฟังเสียงครับนั้นเดี๋ยวเราลองแกะตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคไหมเนี่ยแกะออกมาดีไซน์ออกมาเป็นอย่างนี้อันเนี้ยก็จะเป็นสายที่เป็น Type C to Type C ก่อนเลยอันนี้คือ tripod ที่เขาว่ากันนะครับเป็นเหล็กนะเป็น metal แข็งแรงเลยล่ะปุ๊บออกมาเขาก็คือสามารถกางได้อย่างนี้เลยมั่นคงดีว่ะ เป็นเหล็กครับดูดิ แข็งแรงนะครับขอบยางตัวนี้จะเป็นกันลื่นด้วยแล้วก็กันทำให้โต๊ะเป็นรอยได้ด้วยนะครับอ่าล็อกได้อะไรได้หมดโอ้โหโอ้ว้าว tripod ของเขาเนี่ยโหดมากนะดูดิว้าวว้าว ลมเป็นลมได้เลยนะ ดูดิ มันก็จะกางถึงได้เท่านี้เพื่อความมั่นคงอ่ะดูดิแล้วก็กางได้เท่านี้ด้วยนะครับก็คือจะกางข้างหลังก็ก็ล็อกไว้นะครับอ่ะล็อกไว้นี่แล้วจริงก็ขยับสูงต่ำได้ด้วยนะดูดิเออเจ๋งดีว่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะผมปรับไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับอ่ะนี่คือ tripod ของเขาครับมีความแข็งแรงอยู่แล้วแข็งแรงอยู่แล้วอันนี้ shock mount นะ shock mount ตัวนี้ก็คือทำหน้าที่ที่มันแบบเวลาโต๊ะมันกระเทือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำหน้าที่สมมติอย่างเงี้ยเราก็ใส่นี้เข้าไปก่อนนะ shock mount ใส่เข้าไปก่อนปุ๊บขึ้นมาใช่ไหม ถ้าผมแบบ กระเทือนอย่างเงี้ย ไมค์ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมล่ะเออไมค์อยู่ที่เดิมไงไม่ได้ขยับเพราะว่านี่จะเป็นแบบตัวที่มันเหมือนแบบรองรับสมมติมันขยับเงี้ยไมค์ก็อยู่ที่เดิมเห็นไหมล่ะต่อไปก็เป็นส่วนสำคัญของเขาคือจะเป็นไมค์นี่นี่คือตัวพระเอกของเราครับ อันนี้ก็จะมีอีกนะครับ อันนี้ก็คือจะมีตัว pop filter ด้วย อันนี้คือ pop filter ครับ การเสียงป๊อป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 ขึ้นมา แล้วนี่คือพระเอกของเราครับ เออสวยดีว่ะ วัสดุก็ดีนะ วัสดุดีจัดเลยว่ะเออชอบ แล้วก็ออกมาปุ๊บเราก็จะใส่ใช่ไหม
A few moments later.
นี่ไง แน่นแล้วเนี่ยใช่ไหมก็คือเอาไมค์เนี่ยพูดง่ายคือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องใส่หลายขั้นตอนหน่อยนึง การที่จะประกอบไมค์ตรงนี้เนี่ย นี่เอามาลองก่อนหนึ่งขั้น ใส่ pop filter ให้เต็มระบบก่อน นี่ เห็นไหมใส่ pop filter เพราะ pop filter เขาแถมมาใช่ไหมครับ แล้วก็พอใส่ pop filter เรียบร้อยแล้วเนี่ยปุ๊บเราก็เอาตัวไมโครโฟนที่พอ pop filter เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้กับ shock mount แล้วก็ค่อยๆขัน อ่ะตรงนี้ก็คือสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับ เห็นไหมจะเป็นลูกบิดอย่างดี บิดได้ แล้วก็แบบให้มันแน่นได้ แล้วก็ค่อยๆปรับได้เห็นไหมปรับได้กึ่งๆของเหมือนขาตั้งกล้องเลยครับปุ๊บแล้วเราก็หมุนไมค์มาให้มันตรงกับเราอย่างนี้ปุ๊บอ่าอ่ะผมก็ประกอบร่างเสร็จแล้วเรียบร้อยละอันนี้เป็นเวอร์ชันของ tripod นะครับเล่ากันฟังก่อน อันนี้เป็นเวอร์ชันของ tripod ใช่ปะปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเราก็เอนมาอย่างนี้ก่อน ถ้าตามธรรมเนียมนะไมโครโฟนเนี่ยปุ๊บอันนี้เป็น shock mount ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนสปริงของรถอะครับเห็นไหมครับเหมือนสปริงของรถเหมือนช็อคอัพของรถที่คอยซึมซับดูดซับ ไม่ให้มันสั่นจนเกินไปเห็นไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มี shock mount เนี่ยถ้าเราปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะมีเสียงเข้าไปถึงไมค์แต่ถ้ามี shock mount เนี่ยมันจะลดแรงสั่นได้เห็นไหมอันนี้ก็คือจะเป็น shock mount นั่นเองก็แถมมาให้ด้วยนั่นเองครับและนี่เป็น pop filter ครับ pop filter ตัวนี้ก็คือทำหน้าที่อย่างที่ผมอธิบายไปว่าป้องเสียงจากเราไว้กันเสียงจากเราให้ให้เสียงเข้าไมค์เนี่ยมีแต่ความ clean นะการเสียง การเสียงแบบปั๊บปั๊บปั๊บเสียงลมอะไรอย่างเงี้ยนะเสียงลมเสียงรบกวนอะไรต่างๆนานานะเสียงลมจากปากเรากระแทกเข้าไปอะนะอันนี้ก็คือจะเป็นตัว pop filter ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับมันจะเป็น volume นะอันนี้ก็จะเป็น volume gain นี่ volume gain แล้วก็สวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นสีเนี่ยถ้าเราเสียบเนี่ยก็จะเป็นสีตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมก็จะมีหลายโหมดให้เลือกที่ผมบอกนะสีแดงก็คืออะไร mute เสียงนะครับสีเขียวก็จะเป็น one way mode นะครับแล้วก็สีน้ำเงินจะเป็น podcast mode นั่นเองตูดไมค์ Type C อันเดียวเลย Type C อันเดียวแล้วก็เวลาต่อเข้าคอมอย่างเงี้ยก็ต่อ Type C เข้าไปเคเบิลยาวอยู่แล้วครับต่อเข้าไป Type C เข้าไปแล้วก็ต่อสายไปเข้าปุ๊บเอาละครับนี่คือภายนอกที่ปรับได้อย่างนี้แล้วเวลาพูดก็จะพูดอย่างนี้ Hello test ครับสวัสดีครับอืม คราวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือพูดง่ายคือถ้าคุณอยากได้ tripod แบบนี้นะครับมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ไมค์ตัวเดียวกันนะมี pop filter มี shock mount เหมือนกันหมดเลยแต่ขาตั้งขาจับไมค์เนี่ยคนละแบบอันนี้คือ tripod ก็คือตั้งไว้อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็น arm mount mount arm inside ก็คือจะมี mount arm อยู่ก็ถือว่าจะมีตัวจับไมค์ที่เป็นขาไมค์ว่ากันเถอะนะครับจริงๆแล้วจะใช้ tripod ก็ได้หรือว่าจะใช้นี่ก็ได้ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหม tripod เหมือนกันไมค์เหมือนกันเนี่ย shock mount เนี่ยมีเหมือนกันนะครับ shock mount นี่ก็มีมีเหมือนกันเห็นไหมแล้วก็ตัวไมค์ก็จะจะมีเหมือนกันนะครับดังนั้นเราคงไม่พูดถึงไมค์เยอะนะ เนี่ยตัวไมค์ก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมครับผมว่าแต่ผมเดาว่าผมดูจากทรงแล้วผมคิดว่าเสียงดีนะ พันหกเก้าสิบไม่น่าจะแพง อ๋อ นี่ไงจุดแตกต่างก็คือจะเป็นตัวขาจับตรงนี้ นี่ นี่ครับ ก็คือมันจะมีจุดแตกต่างก็คือ tripod กับขาจับไมค์นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราจะเอาขาจับไมค์ กล่าวมาอ่าสมมติว่าผมจะเป็นคนจะเป็นคนพูดเนี่ยก็กล่าวมาประมาณนี้เอาผมพูดประมาณนี้นะผมนั่งประมาณนี้ก็จะกล่าวมาประมาณนี้ใช่ไหมแล้วมันก็หมุนได้หมดเลยครับ อันนี้อันดับแรกมันหมุนอย่างนี้ได้ก่อนใช่ไหมสูงต่ำได้มันจะมีอิสระมากกว่า tripod เห็นไหมสามารถตั้งไมค์อย่างนี้ก็ได้แขวนลงมาอย่างนี้ก็ได้นึกออกไหม เนี่ยแขวนลงมาอย่างนี้ก็ได้ผมจะตั้งเนี่ยเนี่ยตั้งไมค์ในแนวนี้ก็ได้เห็นปะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็ตั้งมาอย่างนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับนี่หรือว่าตั้งอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ตั้งยังไงก็ได้คือมันสามารถขยับได้อะประมาณนี้นะครับเอาละเดี๋ยวไปฟังเสียงกันว่าเสียงจะเป็นยังไงไปเข้าสู่โหมดการทดสอบเสียงของเจ้าไมค์ตัว Streamplify ตัวนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของการ test ไมค์รุ่นนี้นะครับ เสียงที่ทุกคนจะได้ยินหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับ Streamplify ไมค์นะครับ ซึ่งเสียงที่ได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยจะมีช่องสำหรับเสียบหูฟังสำหรับมอนิเตอร์เสียงของตัวเองนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมก็ต่อหูฟังอยู่แล้วผมเนี่ยก็ได้ยินเสียงของตัวเองด้วยนะครับ เสียงที่ได้ก็เป็นประมาณนี้เลยครับ ถ้าผมพูดดังขึ้นมาหน่อยเนี่ยเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ พูดเบา พูดดัง พูดเบา พูดดัง ซึ่งที่ตัวไมค์นะครับก็จะมี dial สำหรับปรับเสียงอยู่นะครับ ซึ่งถ้าผมคิดว่าเออเสียงที่ผมพูดอยู่มันเบาไปเนี่ยผมก็สามารถ boost เสียงโดยการหมุน dial ไมค์ขึ้นมาได้เนี่ยเสียงของผมเนี่ยก็จะดังขึ้นใช่ไหมครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้ยินเสียงตัวเองด้วยว่าเออเสียงมันดังโอเคหรือเปล่า ถ้ามันดังไปเนี่ยผมก็สามารถปรับลดเสียงได้ที่ตัวไมค์เลยครับ ซึ่งก็สะดวกมากที่มันอยู่บนตัวไมค์นะครับ นี่ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้ครับ Streamplify ไมค์ตัวนี้ครับผม
ก็เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่อยากสนใจเสียงไมค์ตัวนี้ใครที่ชอบเอาจริงแล้วเนี่ยเสียงไมค์ที่ออกมาเนี่ยอาจจะมีคนถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ได้นะแต่ว่าอย่าพยายามไปยึดกับแบบไมค์อย่างผมที่ผมใช้อยู่อย่างเงี้ยผมใช้ไมค์ Shure ตัวละ สามหมื่น สี่หมื่น อย่างเงี้ยหรือว่าไมค์ Rode อย่างเงี้ยก็ หมื่นสองพัน นะครับแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันถือว่าราคาเนี่ยมันเป็นมิตรและจับต้องได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ คือคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณต้องการขา tripod หรือว่า mouse arm ที่เป็นแขนจับอย่างนี้เนี่ยราคาต่างกันห้าร้อยบาทครับถ้าต้องการแบบ tripod ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ไมค์ตัวเดียวกันนะแถมตัว shock mount แถมตัว pop filter ให้หมดครับ ราคาจับต้องได้ครับ แล้วได้คุณภาพเสียงขนาดนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ กับไมค์ตัวใหม่ แต่คุณภาพเสียงนั้นน่าจะเกินราคาครับ กับ Streamplify Microphone ตัวนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน ฝากไว้ด้วยนะ มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ